พี่ครับทำไมพี่ถึงอัดคลิปในคอมแล้วมาตัดในโทรศัพท์เลยครับ แล้วมีวิธียังไงบ้างเราจะเอาคลิปใน ที่เราจะเอาคลิปในคอมมาลงในโทรศัพท์ได้ครับ โอเคผมก็นี่คือคำถามของน้องเขานะฮะ ก็ขอบคุณคำถามมากเลยนะ ก็ทำไมผมถึงเอา เอ่อคลิปที่ผมทำในคอมเนี่ยมาตัดในโทรศัพท์ก็คือ แอปตัดในคอมเนี่ยมันหายากนะ แล้วมันก็ตัดยากด้วยนะฮะโอเคครับผม ก็มีแค่นี้แหละฮะ นี่ครับผม ก็ แล้วก็อันดับสองก็คือเอ่อ วิธีการเอาคลิป ในคอมมาลงในโทรศัพท์นะโอเคครับผมอันดับแรกก็ ขออนุญาตถอดนะนี่นะ อันดับแรกก็ต้องมี ยู เอส บี นะผม ยู เอส บี Type อะไรก็ได้ผมแต่ผมมีแค่ Type C นะฮะนี่ฮะ Type C นี่นะครับ มันไม่โฟกัสนะก็โอเคครับผมมีแค่ Type C แล้วก็โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งแล้วก็เอ่อโทรศัพท์โน้ตบุ๊กหรือคอมก็ได้นะใช้ได้หมดเลยนะก็พอดีผมอัดคลิปอยู่ด้วยนะก็เลยได้สองคลิปในคลิปเดียวเลยนะฮะก็ไม่คลิปเดียวหรอกเดี๋ยวผมก็อัดคลิปใหม่โอเคครับผม ก็ นี่ก็อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผมนะก็ วิธีทำก็ง่ายๆนะอันดับแรกเสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะนี่ผมสาย ยู เอส บี นะเสียบเข้าไปครับผม นี่นะเสียบ ปึ๊บ อ่า นี่ครับผมเสียบแล้วก็เอาไปเสียบกับโทรศัพท์นะฮะ ปึ๊บ นี่ครับผมคอมแจ้งเตือนมาแล้วนะฮะนี่ฮะอันนี้ผมใช้รุ่นหัวเว่ยนะรุ่นอื่นอาจจะทำได้ไหมแต่รุ่นหัวเว่ยทำได้แน่ๆฮะโอเคครับผม นี่ฮะแล้วหลังจากนั้นคุณก็มาที่โทรศัพท์ครับผม เลื่อนขึ้นไปข้างบนครับผม กดไปที่นี่นะ ใช้ ยู เอส บี เพื่อทำอะไรนะผมจะเอาไปที่โอนถ่ายไฟล์นะ ปึ๊บเรียบร้อยครับผม โอนถ่ายไฟล์เรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นรหัสผ่านนะก็อันนี้ก็จะขึ้นรหัสผ่านเหมือนกันนะแค่เรากรอกรหัสผ่านนะก็ตอนรหัสผ่านอันนี้เข้าไปในนี้นะฮะ ก็รหัสผ่านนั่นก็คือเออ เดี๋ยวกดไปครับ สามศูนย์ศูนย์ เก้าหก ห้าหก สี่ นี่ผมก็กดเชื่อมต่อไปครับ นี่นะ ถ้ามีคนถามผมในใต้คอมเมนต์อีกก็ ถามผมว่าเออแบบรหัสผ่านเมื่อกี้มันเป็นเออ มันเป็นรหัสผ่านสุ่มเหรอหรือเป็นรหัสผ่านที่เองตั้งมาก็อันนี้เป็นรหัสผ่านสุ่มนะ โอเคครับผม หลังจากนั้นเมื่อคุณได้ขึ้นมาหน้านี้แล้วก็กดไปที่วิดีโอนะจะเอารูปภาพเอาข้อความเอารายชื่อผู้ติดต่อได้หมดเลยนะผมจะเอาวิดีโอครับผมกดไปครับผม นี่นะมันจะมีการยืนยันในโทรศัพท์เราแล้วก็กดตรงนี้ครับผมนี่มาที่โทรศัพท์เราก็กดอนุญาตไปครับผมนี่ฮะ อนุญาตครับผมแล้วก็กดรหัสผ่านเรานะ อันนี้คือรหัสผ่านหน้าจอนะฮะเมื่อกี้ ครับผม เห็นไหมฮะแล้วก็บอกนี่ครับได้รับการอนุญาตแล้วกดตกลงครับ กดอนุญาตเอ้ยกดวิดีโอครับผม นี่นะฮะก็ ต่อไปก็กดไปที่นี่นะฮะนำเข้าครับผมกดนำเข้าไปฮะ แล้วก็หาวิดีโอของคุณนะฮะโดยการไปที่ นี่นะวิดีโอ capture นี่ครับผม หลายคนอาจจะอยู่แบบ ดาวน์โหลด หรืออาจจะอยู่ที่เอ่อ วิดีโอ capture เหมือนผมก็ได้นะอาจจะอยู่แถวนี้แหละฮะ กดเข้าไปครับผมถ้าคุณจะเอาก็กดตรงนี้ฮะ สองสองหนึ่งสามครั้งครับผม นี่นะฮะก็มีการเอ่อ โหลดวิดีโอเข้ามาในโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะฮะ ก็นี่นะมันก็โหลดวิดีโออยู่นะที่มันจะเข้ามาใน โทรศัพท์เรานะเดี๋ยวขออนุญาตรอสักพักหนึ่งนะครับ
A few inches later.
นี่ฮะตั้งแต่ผมอัดคลิปแล้วมันยังมามองหน้าอยู่นี่ดูดิ ดูเสียงมันดิครับทุกคน โอ้เป็นไงอากาศดีใช่ไหมอืม อืม นี่นะ มันคิดว่ามันจะมุดเข้ามาได้นะมันมุดมุดลวดเข้ามาไม่ได้นะโอ้ นี่ฮะก็คลิปวิดีโอก็จะโหลดเสร็จแล้วนะก็นั่งดูแมวไปสักพักนึงนะครับ เหยียบไหนแล้วมันจะเข้ามาอย่างเดียวเลยดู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 โอ้ดูดูดูเฮ้ยดูดู
Two thousand years later.
โอเคผมแมวผมตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้วหลังมันไปโดนเลยมานะโอ้มันไปมุดท่ออะไรสักอย่างโอเคครับผม นี่นะเมื่อคลิปวิดีโอโหลดเสร็จแล้วนะก็จะไปอยู่ในเอ่อโทรศัพท์ของเรานะก็กดไปเลยครับผม กดไปที่โทรศัพท์ครับผม เลื่อนหา รูปภาพครับผม ดูว่าผมมันเข้ามาอย่างนี้นะก็จะเข้ามาแล้วนะฮะนี่ผม วิดีโอที่ผมอัดไว้นะลองเข้าไปฟังดูสักหน่อยแล้วกันนะ ผู้ชาย ที่ทำให้เกม Minecraft นี่นะโอเค spoil แค่นี้พอนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตัดคลิปก่อนนะก็คลิปนี้อาจจะได้ลงก่อนคลิปนั้นก็ได้นะไอ้นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ยโอเคผม ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเอาเก็บแมวก่อนนะก็ นั่นแหละฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ